Happy New Year สวัสดีปีใหม่จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้หน่อยกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วมุมโลกทุกคนที่รับชมช่อง Noiunruen ทุกช่องทางเลยจ้ะมื้อนี้อาหารมื้อแรกก็จะเป็นนี่เลยจ้ะกล้วยหอมกินเอาเลยเอาใช่พอหยังหูว่าจ้ะเพราะว่าสิได้เนื้อหอมแล้วเฮ็ดอีหยังก็สิได้กล้วยๆนะจ๊ะพี่น้องจ้ะอันใดดีก็คิดเอาอันใดดีก็เว้าเอาจ้ะพี่น้องจ้ะมาเอามากินกล้วยหอมกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็ยังอยู่ยังอยู่ที่พัทยาคือเก่าจ้ะยังอยู่กับอัน daddy อยู่จ้ะ อืม นี่มันพามันกินร้านหมู่เพิ่น จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่ากับข้าวสิเป็นอิหยัง อืม กินกล้วยหอมสิได้เนื้อหอมเนาะจ้ะเดี๋ยว
นัก
อาหารเช้าค่ะ
เนย นี่ขนมปังดีมาก
กาแฟร้อนค่ะ กินกล้วยหอมกับ ช็อกโกแลตอันนี้เป็นร้านร้านหมู่เด้อดีจ้ะแล้วเพิ่นเฮ็ดดีดีคือฝรั่งคือเพิ่นเฮ็ดทุกอย่างคืออย่างเสียง ชีสก็เป็น ชีสแท้ชีสแต่ว่าราคาก็เนาะธรรมดานะจ๊ะ โอ้ยชื่นใจ เพิ่น เพิ่นอายุหลายแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็ ตอนนี้สุขภาพก็บ่ค่อยดีจ้ะอือฮึเดี๋ยวสิได้ออกมาเบิ่งเพิ่นดู๋ๆ จ้ะ พ่อเด้อจ้ะบ่แม่นผัว มี เอฟ ซี เข้ามาคลิปที่แล้วมี เอฟ ซี เข้ามาบอกว่าอยากเห็นหน้าผัวเจ้าว่าซั่นโอ้ยพ่อข้อยบ่แม่นผัวข้อย Dad ไหน tell them you my dad not my husband บ่แม่นจ้ะบ่แม่นผัว พ่อ น่ะเพิ่นบ่มีไผเพิ่นก็มีแต่น้อยกับลูกๆดูแลเพิ่นแต่ลูกๆยังน้อย สิสิบปีแล้วจ้ะ อันนี้ มาเบิ่งสปาเกตตีเพิ่นแซ่บแซ่บจ้ะ อันนี้ของหน่อยนอกจากกล้วยหอมก็สิมี <laughs> นะคะ อืม
อร่อยกว่าฮิปโปโปเตมัสแน่นอน
โอ้อร่อยมากอันนี้คนละอย่างกันเลยลูกรสชาติแล้วชีสเขาแบบชีสเขาเลิศเลอมากชีส ไม่เหมือนกัน นี่ชีสแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อาหารที่นี่อร่อยมาก การูเบน
ร้านหมู่เพิ่นเพิ่นมักมากิน มาแล้วจ้า อันนี้เป็นสปาเกตตีหน่อย พี่น้องเบิงชีสแบบสวยงามมาก เขาทำแบบสวยงามมากนี่จ้ะ แล้วอร่อยมากหน่อยเขาบอกเลย อร่อยมากนี่จ้ะ หอมแบบ อื้อหือหอมนมหอมเนย โอ้ยอยากให้ได้กินออกไป มา มากินกันจ้ะ มาจ้า หอมหอมจ้ะ หน่อยมากทุกเทือหน่อยสิกินทุกเทือ ชอบกินมาก มาอยู่กับฝรั่งก็ต้องกินอาหารเพิ่นเนาะจ้ะ แต่ว่า daddy ก็มักกินเบิ่งมีชีสนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ชีสแบบชีสเพิ่นแบบ ชีสคือชีสอะ ชีสคือชีสอะ สุดๆจ้ะ มาอยู่กับฝรั่งก็ต้องกินอาหารฝรั่งนำเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อืมสอนก็บ่ได้ได้ดังใจเบิ่งชีสน่ารักมากสำหรับคนชอบชีสนะ โอ้โหหน่อยอยากแนะนำให้มาอยู่นี่เลยจ้ะ พัทยาซอยเท่าไหร่คะแดดพัทยาอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวอืมแซ่บแซ่บแซ่บมากอืมเนาะร้อนๆชื่นใจ ขนมปังเพิ่นนี่ก็แบบสุดยอดเลยจ้ะ <laughs> สุดยอดมี the best
Very good, yeah.
อืม
I, I, I haven't taken it, don't worry.
No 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 wait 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 หน่อย show
I haven't taken I haven't taken I haven't taken.
No หน่อย show this
ครับผม
ขอขออ่ะเบิดแล้วจ้ะ
ลูกค้าที่สั่งอาหารครบแล้วนะคะ
ของแดดโอเคค่ะ เบิ่งนะใบบักใหญ่ฝรั่งเพิ่นทุกอย่างสิแบบเบ้อเร่อเบ้อเร่อหมดเลยจ้ะพี่น้อง เห็นจั่งซี้นี่ก็เยอะมากนะ ไม่ใช่น้อยๆนะคะ ผักนะร้อนๆได้มากินสปาเกตตี้คาโบนาร่า อืม that I have some secret at night we go by car to to where พี่แทน um แหลมบาลีไฮ <laughs> we go countdown yes last night แหลมบาลีไฮว้าวว้าว
Nice.
very nice อ๋ออ๋อในในเซ็ตเซ็ตเสืออะ for that Not have too much people. Not have.
No.
เขาไปหาดจอมเทียนหมด
Maybe they ไปหาจอมเทียมเหรออ้าวจอมเทียมนี่นี่กว่าเหรอลูกสวยกว่าเหรอ
ดูใน story ละ
อ้าวอืม
The fireworks from my balcony were very nice.
มันเป็น
อืมอืม
Were very nice.
You see?
Yeah.
Dad บอกว่า
จอมเทียนมันเห็นเรือยิงพลุไง
Pattaya, Pattaya uh, government
อ๋อ
said cannot. Only at the pier
อ่าอ่าอืม
and some other place in Jom, not Jomtien.
อ่า อืม
But people did not listen.
อืม
Had a lot of fireworks.
อื ม แต่ไปเขาดาวกับลูกแต่ว่า Dad บ่ได้ไป Dad อยู่ห้องเบิ่งผู้จากระเบียงมาซั่นนะ เพราะว่าคอนโดอยู่ตรงข้ามหาดก็เลยเห็นคนยิงขึ้นมาจากหาดแต่ว่าลูกชายลูกชายหน่อยนะเพิ่นอยากไปอันแหลมบาลีไฮก็เลยได้ไปแหลมบาลีไฮจ้ะ คนก็บ่หลายหรือว่าคนกลับต่างจังหวัดหรือบ่จ๊ะคำสุดท้ายจ้ะกินมื้อให้อิ่มเพื่อสิเบิดพี่น้องจ้ะ
แม่
โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ไหนมาพอพี่น้องเท่านี้อาหารมื้อแรกในปีใหม่พุทธศักราชใหม่นักษัตริย์ใหม่นะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าฟ้าก็ยังเป็นฟ้าเดิมทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมเนาะจ้ะเนาะเพิ่มเติมคือเราเข้มแข็งขึ้นเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋าโอเคจ้ะตั้งแต่มื้อนี้ไปขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามีแต่สิ่งสวยงามเข้ามาเนาะจ้ะขอให้สวยและโด่งดังเหมือนพลุแตกเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะพบกันในคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย